đề gì ừ. luôn à wow. cho chắc... à. à nó mập rong... cười nữa cho chua nó cho má rong này tụ ọ nãy thì tôi tàu <laughs> ya yeah. là yêu yờ... ủa xa... sao Tông cả cho chua nó ก็ชนเอายาจ้วะละตมอว่ลรักเกะลงบลอแลยเแต่มอกระองก็ชวนเอองเกลหยอนืรองก็ตุออเนื้อวนกงน้องหลเนื้อูน้องหอมจะใจลีวะรูปป้านืรูปป้านอลงรีใจเจลูน้องกงเจลูน้องจะใจรีรูปป้าหอเนื้ rong long kẻ cơ lý á Ấy nè từ từ họ xa mò Lò họ chỉ mơ nhà một khó hùng mò lò Sao xe Họ khổ tông cổ lò của mạ lì Mùa tùa nè từ từ họ tế mùa nhà bài <laughs> trào Họ và lò lò Họ chỉ chứ mùa khó hùng mò thiê Chả họ gì lò เกที่เขาต่อไปตัวขอร้องขออยาถมม้อแม่นะรอเขาอาชีพเขอต้องตัวยกมาเรียกเทรวมแน่นะเพราะช่วงนักูเป้ากูเนียดกูติงเรียกเกูมาเตียมากกออหนอยที่เนน่อเตารูปป้าองกเรยตัวอ่นะเจถนกองน้องเจลูป้านอรอเจรูน้องหกกองโตรงเก้เจเหลืองกาการน้องจะเจอนอยิเตีย cho cho má cho lúa họ bò gà nông lợn cho đó này từ tự, họ xả tàu lúa chua trong này nó cho mộc kho lò ta cái chia sẻ thia à chỉ họ kho bé cái trái mông cỏ cơ giờ thì chi rồng lò họ có một kho lo là mà họ mồm họ giờ thì có kho cơ là e thôn chúa giống ba chỉ tàu đi là nó là họ có một kho là họ thia เอาไปยาลมุกคอเชตุมอหอยรงรีจ่าเที่ย์ไปเจนังสอนเนี้ยนาเจซับพลินเด็กกตุกข้างเจก็สีจะชวนชัวนเสาะเขาหขาชั่วลวดห้องหมอเจขอรงเจยังรงเกลือีถั่วเลยเจชั่วลวยได้ใช่ไหมก็นอนเตาเจเจอเกลือหม้อรอดตัอยู่หน้าก็หอาเดนเตาชาจะชั่วมาอยู่ที่รงหนะ เฮียก็น่ชวนเตาเจจัวอยู่รูปกระเพาะเราอยู่รูปลักเก่เนีขั้นต่นสีเราอยู่เทียไอ้นี่ตื่อฮะสาต่ว่าเกป้าชุนจัวเราตรงนั้เนี่ยตุกงข้างเราเขาชตัวเราคุกมารีไม่ตัวตราเนี่ยรอยังเตาเอายังก่อนเนี่ยเนี่ยสาต่นุ่มเจาราเขหูตัวเราคุเนี่ยเขาสาต่อเจจัรูปป้าเนี่ย lúc nó kia cho lò, nó uốn no nó lọ họ ấy chỉ để tàu tự tu trọc lọ cứ giờ mất tàu tốn này nè nói cứ nhẹ của tình cái giờ kia nó cứ tiệt má có ở nó chỉ lúc ba giờ tự ở đó để lo lọ cho chỉ bé chưa lo cho má bé cho luôn nong hết nè cái phong dư nè từ từ họ xả tàu nó lọ họ ấy chỉ sống tự tu trọc cũ của mày đi và mua đồ nè เอ้หนอไปเชจอเจอต่อมาไปเจอรุ่นน้องเลย